การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนผมรู้ผมมันเลวแต่ผมกลายเป็นวัวได้ไง กาลครั้งหนึ่งไม่ได้นานอะไรมากมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นลูกชายของผู้มีอิทธิพลในเมืองซึ่งเขาได้รับฉายาว่าเจ้าชาย <laughs> ก็ตามนั้นแหละในเมื่อพวกมันไม่ยอมออกไปจากพื้นที่ของเราก็เผาไล่ที่มันซะ
ได้เลยครับ คุณอัศวิน เจ้าชายของพวกเรา
เอาล่ะในเมื่อรู้เรื่องแล้วทีเนี้ยก็ไม่ต้องมารบกวนฉันแล้วนะเป็นเวลาส่วนตัวของฉัน อ้าวว่ายังไงจ๊ะสาวๆยืนรอกันนานเลยนะพี่มาแล้ว ใช่แล้วค่ะนี่คือแบดบอยแห่งเมืองซากุระคุณชายอัศวินหรือเจ้าชายอัศวินเนี่ยเจ้าชู้ประตูดินสุดๆ
เรด้าน้องรัก น้องก็รู้นี่จ๊ะว่าเราเนี่ยเป็นตระกูลที่ถูกมั่นหมายกับฝั่งนั้นเอาไว้
ใช่ค่ะพี่ไอด้าแต่ว่าหนูไม่ชอบผู้ชายพันนั้น
เราน่ะเป็นตระกูลเดียวที่เหลืออยู่ที่เปรียบเสมือนเจ้าหญิงคู่ควรกับตระกูลของเขา ถ้าน้องไม่แต่งมันก็ต้องเป็นพี่นะสิ
ไม่หรอกค่ะพี่ไอด้าจะไม่มีใครต้องแต่งกับผู้ชายแย่ๆพันนั้นหรอกค่ะ <laughs> จะมีใครรู้บ้างว่านอกจากเปิดคาเฟ่บังหน้าแล้วฉันยังมีอาชีพใช้มนต์ดำที่ร่ำเรียนมาให้เกิดประโยชน์ แหมฉันนี่ไงคะที่รู้คุณไอรินไม่ใช่สิคุณแม่มดไอริน ตะเถนค่ะคุณเรด้าคะอย่าเอาไปบอกใครนะคะไม่งั้นฉันเดือดร้อนอยู่ที่เมืองนี้ไม่ได้ แหมก็ไม่ได้คิดจะบอกใครนะคะเพียงแต่ว่ามันควรจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนสักหน่อยว่ายังไงคะคุณแม่มดไอรินพอจะทำได้ไหม
เอ๊ะคุณอัศวัตคุณเห็นเจ้าอัศวิน ลูกชายเราไหมคะ เหมือนหายไป2 วันแล้วเนี่ย
อาจจะไปเที่ยวเตร็ดเตร่กับสาวที่ไหนก็ได้คุณจัน
ปกติก็เห็นกลับบ้าน คงไม่ได้เกิดอะไรขึ้นหรอกนะ
แล้วนี่ทำไมมันเงียบจังหรือว่าเราโดนจับตัวมาเหมือนในเกมยันเดเระ อะเอ๋ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
โทษทีนะคะ แต่ช่วยเป็นวัวไปสักเดือนหนึ่ง อะไรนะ เรด้า น้องจ้างแม่มดไอรินสาปเขาให้กลายเป็นวัว
ค่ะพี่ไอด้าแต่ไม่ต้องกังวลอะไรไปแค่ให้เขารู้สึกสักเดือนเดียวเท่านั้นละค่ะ
แต่ว่ามันไม่แรงไปหรอ
ไม่มีคำว่าแรงสำหรับคนที่เห็นชีวิตคนอื่นเป็นผักปลาแถมเจ้าชู้แบบนั้นหรอกค่ะ นะนี่หาอย่างอื่นที่ไม่ใช่หญ้าให้ฉันได้ไหมฉันมีเงินนะ โชคดีที่มีทะเลอยู่ใกล้ๆกินหอยกินปลาไปก่อน แล้วนี่มันอะไรกันวะครับเนี่ยจำได้ว่าโดนใครก็ไม่รู้ตีหัวแล้วตื่นมาก็กลายเป็นวัว ให้ตายสิวัวที่หล่อขนาดเนี้ยเป็นของคุณนะ หลังจากที่เริ่มชินชายผู้เป็นแบดบอยคนนี้ก็สามารถเข้ากันได้ดีกับสัตว์ในฟาร์ม เอาล่ะเจ้าหมูเรามาแอโรบิกแดนกันทุกเช้าหุ่นจะได้ดี เดี๋ยวนะนี่มือไม่ใช่หรอแสดงว่าเรากลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิมแล้ว
แล้วดูสิลูกคนนี้ หายไปไหนมาก็ไม่ยอมเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง
ช่างมันเถอะครับ เรื่องที่ดินที่เราจะเผาไล่ที่ผมว่าเรายกเลิกเถอะนะครับ เฮ้ยพอได้กลับมาสู่อิสรภาพก็ค่อยยังชั่ว แบบเนี้ยต้องให้รางวัลตัวเองสักหน่อย ว้าวสาวๆในแอปหาคู่ซากุระแมทนี่อย่างแจ่ม โอ้ยประสาทจะกินแต่ละวันอะไรกันวะครับเนี่ยไม่เอาแล้วไม่เจ้าชู้แล้วดีกว่า
แหม ดูน้องพี่สิ หัวเราะกิ๊กกักใหญ่
ก็แหมแผนดัดนิสัยมันสำเร็จอย่างสวยงามนี่คะพี่ไอด้า
อย่างนี้นี่เอง ไม่ได้คิดว่าจะไม่แต่ง แค่อัปเดตเขาให้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด พ่อฮะ แม่ฮะ ทำไมปลาอยู่ในน้ำ อาบน้ำตลอด แต่ว่าตัวยังเหม็นอยู่
<laughs> มาแล้วสินะคำถามประจำวันเจ้าตัวแสบแล้วพ่อจะตอบว่ายังไงดี ไม่ยากเลยค่ะที่รักลูกจ๊ะก็ในน้ำเนี่ยมันไม่ได้มีครีมอาบน้ำหรือว่าสบู่ยังไงล่ะ เป็นยังไงคะก็เป็น love comedy น่ารักน่ารักอารมณ์ดีอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ได้ทำเป็นจักรวงวงเจ้าหญิงเจ้าชายโดยตรงเนี่ยเนื่องจากแนวนั้นยอดวิวอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ดูคลิปนี้จนจบมาถึงตรงนี้ถ้าชอบก็ฝากช่วยดันด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะทางด้าน FC ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไปของช่องเราก็ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลยค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย